เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง นะครับ วันนี้ก็ดาวจันทร์เสวย ดาวมูละนะครับ เป็นหมวดทลิทโลเลิกนะครับ วันนี้ขอขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเลยนะครับนะฮะ สำหรับ เรื่องนี้ที่อาจารย์จะพูดนะครับ คือ มีมีมาอีกรายหนึ่งนะครับ นะครับ ถกเถียงกับอาจารย์ ในเรื่องอังคารเขาบอกเขาอยู่คู่กับพระพฤหัส เรือนนี้เรือนเรือนมิน นะครับ แต่เวลาอาจารย์ผูกดวงแบบสากล ราฮิลีนะฮะหรือสากล มันจะอยู่ที่ราศีนี้ นะครับ อยู่ที่ราศีเม นะครับสำหรับถ้าอังคารอยู่ราศีนี้นะฮะบางคนบอกเนี้ยดาวอังคารกับพระพฤหัสคู่กันเป็นคู่สมพล อาจารย์แนะนำให้นะถ้าหากว่าอังคารถอยหลังมาเนี่ยมาอยู่ราศีนี้หรืออังคารประจำอยู่ราศีข้างหน้าเป็นอะไรฮะ เป็นเรือนของพระอังคารเรือนนี้ต้องเป็นเรือนวินาศของพระอังคาร ไม่ไม่ดีพอนะครับแล้วก็ถ้าอังคารอยู่เรือนที่เก้าจากลัคนาเนี่ยนะครับอังคารจะต้องเป็น ดาวที่เขา ตั้งฉายาไว้เลยนะ นะครับตั้งฉายาครูบาอาจารย์เขาเขาพิสูจน์แล้วเขาตั้งฉายาเขาโน้ตเอาไว้ให้เราเรียนรู้นะครับก็คือถ้าอังคารเป็นเก้าเนี่ยความเห็นความคิดเนี่ยริเริ่มดี อาอาจารย์ของอาจารย์เขาบอกว่าเป็นคนมีพระคุ้มครองสันนิษฐาน และคาดคะเนอะไรมักจะต้องถูกต้องอังคารนี้จะสังเกตด้วยดีถ้าเป็นพระเคราะห์ทรงคุณเข้ามุมดีกับ พระเคราะห์พระเคราะห์ที่ดีจะส่งเสริมชะตาให้เด่น ถ้าเสีย เป็นพระเคราะห์เดียวจะเสมือนเป็นพินทุบาททำให้เป็นคนมีความคิด ขวางโลกแต่ถ้าหากว่าอยู่ราศีนี้จริงๆก็ไม่เสียนะครับเพราะว่าถึงจะเป็นเป็นวินาศแต่ดาวพฤหัสเนี่ยยังพอบรรเทาทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะเนื่องจากดาวพฤหัสนี่มีคุณภาพนะครับมีคุณภาพแล้วก็ถ้าอยู่ราศีนี้จะตีโกน ตีโกนธาตุน้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้วิชาของครูบาอาจารย์หรือเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ต้องรู้ว่าถ้ามันไปเสียคือมันไปเป็นพินทุบาทนะฮะในเรือนที่เก้าถ้ามันไปเสีย จะมีมีดาวมีมีดาวมีลัคอะไรพวกนี้มารับแก้ไขไหมถ้ามีมารับแก้ไขได้นะครับ ดาวพระอังคารก็ไม่เสีย ถ้าพระอังคารไม่เสียนะครับ ดาวพระอังคารมันเกี่ยวกับเรื่องการงาน นะครับแล้วก็เรื่องบริวาร เห็นไหมฮะอันนี้ถ้าผมผูกดวงอยู่ที่นี่อันนี้เป็นเกษตร นะครับแต่ว่าพอไปดูในดวงนี้ ทำองศาออกมาแล้วไม่ใช่เกษตรแต่กับกลุ่มรัก นะครับกับกลุ่มรักเพราะนั้น อ่า อังคารแบบอังคารแบบนี้ถ้ากุมรักเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับ ฝูงคนหรือผู้คน หรือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าดวงนี้นะครับดวงนี้ เราเห็นดาวพฤหัสนะอยู่เห็นไหมฮะตรงกัน เขารับราชการในฝ่ายปกครอง นะครับก็เห็นไหมฮะมันจะตรงกับพระอังคารตัวนี้ นะครับเขาเป็นข้าราชการฝ่ายปกครอง แต่จะฝ่ายอะไรก็ช่างเขาเถอะนะเราเอาเอาดาวมาอธิบายไม่ได้เอาคนมาพูดนะครับเป็นข้าราชการฝ่ายปกครอง นะฮะ เพราะฉะนั้น ดาวดาวพฤหัสตัวเนี้ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ท่านคิดว่าถ้าเขา รับราชการ ทำงานแบบนี้ชีวิตเขาจะมี อัตราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหรือไม่ นะครับท่านสังเกตดูให้ดีนะ นี่เป็นเรือนที่เก้า ตรงกันเห็นไหมวรโคตมหานาวา อ่ะบางคนดูไม่ออกแต่บอกให้เลยว่าดีขึ้น นะฮะ เพราะนี่เป็นวรโคตแล้วนะฮะดีขึ้น แต่จะไปให้ถึงสูงสุด ไปได้ไหมฮะ อ่ะนะครับวิเคราะห์ดูที่ไปได้ไหมนะครับแล้วอ่าพระพุทธหัสเนี่ยเป็นดาวเดช นะฮะเห็นไหมเพราะเขาเกิดวันพุธ นะประธานโทษนะผมไม่ได้เขียนเอาไว้ให้เห็นชัดเจนแต่เกิดวันพุธนะฮะพระพุทธหัสเป็นดาวเดชเป็นไงฮะ นะครับ นะแล้วดาวกัมมะเป็นไงฮะกาลากินีเอาละกาลากินีหรืออะไรก็ช่างเถอะเราไม่สนไม่ได้สนใจใจตรงนี้มากไปแต่เราดูคุณภาพดาวเนี่ย นะ แน่นอนนะ ถ้า ถ้าเป็น งานราชการนี่ จะบอกยังไงดีขนาดขั้นเขาก็สูงนะไม่ใช่ไม่สูงนะฮะเป็นระดับ ดูแลประจำ อำเภอนั้นเลยนะฮะนะครับอำเภอนั้นเลยนะฮะถือว่าดีนะฮะนะฮะแต่ว่าถ้าเราดูดวงให้ละเอียดถี่ถ้วนนะฮะบางคนไปดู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 แล้วไม่วิเคราะห์ให้ละเอียดนะระวังจะหน้าแตกหน้าแหกเลยนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอังคารถ้าอยู่ราศีนี้ จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าอยู่ราศีนี้การงานเขาจะเข้มแข็งนะครับเพราะอันนี้เป็นนี่เป็นเรือนเกณฑ์นะฮะเรือนเกณฑ์กับลัคนาแล้วตัวจริงก็มาอยู่กับลัคนาด้วยนะครับเอาใจใส่ดีฮะ นะฮะเรียกว่าเอาใจใส่ดีเป็นคน ขยันขันแข็งในเรื่องการงานนะครับถึงแม้จะเป็นสุภาพสตรีก็จริง นะแต่ท่านดูให้ดีนะฮะตนุไปวินาศ นะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งยิ่งหน้าที่การงานยิ่งสูงและมีเกียรติมีชื่อเสียงนะครับจะไปไม่ตลอดนะฮะ เห็นไหมฮะอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวที่ บอกถึงความเป็นคนมีเกียรติเพราะเป็นเป็นมหาอุดอันนี้อุดจริงๆนะฮะอุดจริงๆนะฮะอุดจริงๆเลยแล้วก็พระจันทร์เนี่ยเป็นตัวตัวของเขาตัวของของผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ในเรือนกัมมะ มีมหาอุดอยู่เนี่ยเขาเรียกเจ้าเจ้า เจ้านาวางกัมมะพระจันทร์นี่ไปอยู่ในเจ้านาวางกัมมะแล้วพระอังคารมากุมตัวเนี่ยฮะ เขาถึงได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์สูงนะฮะนะครับแล้วถ้าจะให้ไปสูงกว่านั้นอีกเราก็มาวิเคราะห์ดูนะครับเพราะมี สำนักพยากรณ์หลายสำนักวิเคราะห์ว่าดวงนี้จะไปถึง นู่นแหละฮะ สูงสุด นะครับ ดูนี่ก่อนฮะอันนี้บอกวินาศ นะครับ อันนี้ก็พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการเงิน ก็วินาศ พระเสาร์ เจ้าเรือนปัตตนิ ก็วินาศพระพุธ ก็วินาศอยู่ในเรือนเกษตร นะครับ ดังนั้นดาวจุดนี้ตรงจุดนี้มันมันมันขวางทางเดินของชีวิตเขา คราวนี้ทำไงครับมันเป็นกฎแห่งกรรมเขาเกิดมามันเป็นแบบนี้เราไปเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้บางคนบอกอู้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อวดศักดาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะฮะ เวรเวรเวรกรรมไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงได้นะนอกจากว่า รู้ว่ากรรมนะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าไปทำอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปสนับสนุนอย่าไปอะไรทั้งสิ้นมันก็จะไม่ทำให้เราเดือดร้อนจนเกินไปนะครับเหมือนบางคนอาจารย์บางท่านบางหรือว่าครูบาอาจารย์บาง นะครับ เสนออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าอย่าเพิ่งเชื่อก่อนนะครับเห็นไหมฮะชุดเนี้ย แล้วเสาเนี่ยเขาเกิดวัน วันวันศุกร์ ตัวเนี้ยเป็นกาลากินี เห็นไหมเอาละ เราจะไม่พูดเรื่องนี้มากมายเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นกาลากินีหรือตัวนี้เป็นกาลากินีเพราะพระเสาร์กับราหูมันพวกเดียวกัน แต่เราจะไม่ว่าไม่ไม่พูดแบบนั้นนะฮะคุณดูนะฮะ ถ้าตนุไปวินาศอะไรนี้บอกบอกเรื่องงาน แล้วก็อาทิตย์เนี่ย จะไม่มีเกียรตินะคราวนี้อาทิตย์ในที่นี้ของเขาเนี่ยเสีย นะครับผู้หญิงถ้าลองพระอาทิตย์เสียก็หมายถึงผู้ชาย นะครับผู้ชาย และนี่เสาเป็นเรือนคู่เอาละเราไม่เอาตัวนี้ก็ได้ไม่เอาคู่ตัวนี้นะครับเสาตัวนี้เป็นคู่ นะฮะถ้าเรามาดูแบบดูตามหลักเลยนะฮะตามหลักเลยโหราศาสตร์เสาตัวนี้ เป็นเจ้าเรือนคู่นะครับ ผู้ชายผิวดำผิวคล้ำนะครับในดวงชะตาปีที่เขาเกิดเป็นตัวเจ้ากรรมนายเวรครับเป็นโลกาวินาศ เห็นไหมฮะ ตัวนี้แหละสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตัวนี้เป็นกาลากินีกลุ่มนี้มันก็ แทบจะไปไม่รอดนะครับแล้วดวงชะตานี้นะฮะ เห็นไหมฮะเราไม่พูดถึงตัวเขาแหละพระจันทร์นี่ไม่ใช่พระจันทร์นี่เป็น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 เรือนลัคนาแต่พระจันทร์นี่มีความหมายเป็นเป็นผู้หญิงถ้าไปอยู่ในนี้วินาศ และไอ้คู่นี้มันอยู่คู่กันเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตแบบนี้ ต้องระวัง เรื่องผู้ชายพายเรือ แล้วก็ผู้หญิงของผู้ชายพายเรือจะทำให้เกิด ตกจากงานร่วงลงมาอยู่กองอยู่กับพื้นดินได้นะฮะเพราะฉะนั้นการดูดวงเนี่ย นะครับ เราจะต้องพยายามมองดูให้ดีนะครับมองดูให้ดีอย่างเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ราหูตัวนี้เป็นมหาอุด ถามว่า เห็นไหมถึงไหมถึงไหม ราหูตัวนี้แหละฮะยิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่นะเพราะมันเป็นมหาอุดแล้วตอนนี้มันโคจรอยู่บนเนี้ยเป็นไงฮะ ไอ้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะกระโดดกระโดดก้าวหน้าขึ้นไปในปีหกเดือนเนี่ยตั้งแต่ เดือน ตุลา ที่มันเข้ามาเนี่ย นับไปเลยปีหกเดือนมันจะไม่มันจะไม่ไม่ไม่นั่นแล้วเดี๋ยว ในวันที่เก้าเมษาเนี่ย จะเกิดสุริยุปราคาจันทรุปราคาขึ้นมาอีก นะครับไอ้สุริยุปราคาไม่ใช่จันทรุปราคาเพราะจันทรุปราคาเพิ่ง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 จะเริ่มจากตอนนี้ผ่านไปนี่อ่าบางคนไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะ ข้างบ้านผมเนี่ยอยู่ไม่ไกล หลังจากที่เกิดเนี่ย จากโลกนี้ไปเลยนะฮะ ถ้าโดนตรงๆตายนะฮะนี่ก็เหมือนกันถ้าไอ้พวกนี้มันโดนไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้นะฮะไอ้เรือนนี้เป็นเรือนไอ้สุภะเรือนที่เก้า นะครับพระพฤหัสนี่เป็นเจ้าของเรือนนี้เลยฮะ กับเรือนนี้นะครับเรือนอริ เพราะฉะนั้น ดาวดาวพฤหัสตัวเนี้ย มีความหมายว่าความเจริญก้าวหน้าต้องได้รับการแก้ไขหรือว่าความเจริญก้าวหน้าจะเกิดปัญหา จะเกิดศัตรูจะเกิดอุปสรรคนี่ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเรา ศึกษาพวกนี้ให้ละเอียด ดูการดูให้ละเอียด มองให้ละเอียด นะครับเราก็จะมีโอกาสที่ อาจพยากรณ์ได้แม่นยำเหมือนอย่างอันเนี้ย นะเขาก็ไปดูมาสำนักไหนก็ไม่รู้ผมไม่ต้องไปพูดถึงก็แล้วกันนะครับไม่มั่นใจ ก็เห็นของอาจารย์ มีคนเชื่อถือเยอะแล้วก็มีคนดูดวงเยอะเขาก็เลยเข้ามาปรึกษาหารือดูดวง แล้วถามว่า อ่า หน้าที่การงานเขาเนี่ยจะเปลี่ยนขึ้นไปสูงสูงไหมสูงไหมหรือสูงสุดเลยไหม <coughs> คำตอบก็คือสูงแต่ไม่สุด เพราะว่าไม่สุดเพราะอะไรครับอ่า ด้วยด้วยด้วยวัยของเขาฮะด้วยวัยของเขา ด้วยวัยของเขานะครับวัยของเขา เรียกว่า อ่าอีกสัก อีกสัก น่าจะอีกสัก ไม่เกินสิบปีเกษียณ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการไต่เต้าของของพระพฤหัสตรงนี้ตัวนี้นะฮะไต่เต้าคือราศีเนี่ยมันเป็น ถ้าเราเรียนรู้นะวิชาโหราศาสตร์เราต้องเข้าใจว่าทวิภะ แปลว่าไม่แน่ไม่นอนนะฮะไม่ใช่นี่ฮะ ราศีอย่างนี้นะครับ นะฮะหรือว่าเป็นราศีที่เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกสถิต นั่นแหละมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องตีความให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับแล้วอีกอย่างด้วยลัคนาตัวไปวินาศนะครับอันนี้ก็ พระอาทิตย์ก็การเงินก็วินาศเห็นไหมฮะ แล้วก็ยังแถมมีดาวกาลากินีอยู่ในเรือนข้างหลังลัคนาซึ่งดาวพวกนี้ถามว่ามันจะเดินมาข้างหน้าไหม นะครับถ้าใครตอบว่าไม่เดินผมว่าคนคนนั้นไม่ใช่นักโหราศาสตร์นะครับนะฮะเพราะดาวมันเดินอย่างนี้หมด นะนี่แหละชุดนี้แหละมันคอยจะเล่นงาน เจ้าของดวงอยู่นะครับนะฮะ เอาง่ายๆคุณดูตัวนี้ นะ หนึ่งสองสามสหัชชะ นะครับ วินาศ เห็นไหมฮะ สหัชชะ วินาศ ดูให้ดีนะฮะแล้วเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับตัวเขา นะจะก้าวหน้าจะขึ้นไปที่สูงได้ หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูงอาถ้าเพื่อนฝูงไม่มีปัญหาระวังพี่น้องมีปัญหาแล้วก็ตัวเองจะจะมีปัญหากันพี่น้อง นะฮะ ไอ้ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึง นะครับมีหลายอย่างที่เราดูได้ว่าดวงนี้เสียเยอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นการถ้าหากว่าเขาเป็นนักโหราศาสตร์อย่างอาจารย์เขาจะรู้ว่าเขาควรจะจัดตัวเองให้อยู่ในในหมวดหมู่อะไรอะไร แล้วมันก็จะ อ่ามีโอกาสที่จะเรียกว่า ทำให้ตัวเองขึ้นไปสูงสุดได้แต่ถ้าเดินทางแบบสเปะสปะไม่รู้อีโนอีเนอะไรพวกนี้ มันก็ยากที่จะ ไปสู่ ความเจริญสูงสุดได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการดูดวงเนี่ยต้องจำเอาไว้นะครับ ช่วงช่วยกันจำเอาไว้หรือว่าถ้าหากเป็นนักโหราศาสตร์นะแต่ถ้าไม่ใช่นักโหราศาสตร์เป็นชาวบ้านธรรมดาพูดยังไงเขาก็เข้าใจยากนะครับ นะฮะ พูดยังไงก็เข้าใจยาก เพราะฉะนั้น ดวงชะตาดวงนี้อย่างเนี้ย พระศุกร์อยู่เรือนเนี้ย ถามท่านหน่อยว่าพระศุกร์เรือนนี้หมายความว่าอะไรนะครับถ้าเรามีความรู้ในเรื่องดวงดาวทุกดวงให้ละเอียดนะเหมือนกับอาจารย์ทองอินท่านบรรยายเอาไว้ให้เรียบร้อยมาแล้วนะนี่ราศีสิงห์พระศุกร์เป็นดาวความรัก นะฮะ เป็นดาวความสุข กิเลสโลเกอยู่ที่นี่นี่มันเป็นธาตุไฟ เขาเรียกร้อนรักนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาไอ้พวกนี้เราต้องดูกันให้ละเอียด แล้วดูสิฮะ เรือนพันธุ หนึ่งสองสามสี่เป็นดาวดาวศุกร์ตัวนี้ มันจะอยู่ถ้าอยู่แล้วใช่ไหมบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดมาบ้านเกิดเมืองนอนแทบจะไม่ได้ไปอยู่แทบจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตในถิ่นของตัวเองเลย นะครับใช้ชีวิตหมายความว่า อยู่เป็น หน่วยงานของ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 บ้านเกิดไม่ใช่ฮะ เห็นไหม นี่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดส่วนอันนี้เป็นเรือนเกี่ยวกับลูกลูก ลูกลูกลูกของเขา นะฮะมีดาวมหาอุดอันนั้นลูกๆนี่เราไม่ต้องค่อยไม่ต้องค่อยกังวลฮะถ้ามีดาวแบบนี้แสดงว่าเด็กๆมันก็จะใหญ่ นะครับมันจะใหญ่มันจะมีอ่าบุญบารมีของมันนะครับเพราะว่านี่เป็นดาวมหาอุด แล้วมาจากเรือนนี้ฮะ เรือนมรณะถามว่า กับแม่กับอะไรเงี้ยไม่ต้องไปพูดถึง นะครับถ้าเราอย่างนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่นะครับหรือว่าอ่าโตขึ้นเขาก็ไปไปใช้ชีวิตของเขาเดินทางของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรือนมรณะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เห็นไหมนี่เราไขไขความไขไขข้อข้องใจเขาให้ได้ให้ได้หมดจุดสำคัญที่สุดก็คือ นะครับเรื่องงานเนี่ย นะครับเรื่องงานเนี่ย นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย อ่า เขาทำมาถึงจุดนี้แล้วมันเหลืออีกไม่ไม่มากนักเขาควรจะได้ขึ้นไปสูงสุดที่สูงสุดนี่ อ่าถึงขั้นไหนฮะนะครับบางท่านอยากจะรู้เหมือนกันแต่ก็บอกให้รู้เลยว่า อ่า จาก จากฝ่ายปกครองธรรมดาให้ขึ้นไปถึงฝ่ายปกครองสูงสุดเอาเงี้ยพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะอันนี้ จะไปได้ไหมตรงนั้นตรงนี้นี่แหละมันเป็นคำว่าทวิภะแปลว่าไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นถ้าทำให้ชีวิตมีความแน่นอนและมั่นคงตั้งแต่ต้นมาถ้ารู้ตัวนะต้องเริ่มตั้งแต่ต้น มันก็สามารถที่จะไปถึงจุดนี้ได้เพราะตัวนี้เขาไม่ได้เสียนะ เขารอความดีเท่านั้นเองนะครับแล้วช่วงนี้ดาวตัวนี้พระพฤหัสเนี่ย นะครับ กำลังเดินเดินอยู่ตรงนี้ราชาโชคคู่กับพระอังคารแล้วก็กำลังจะเข้าเรือนนี้นะครับพอเข้าเรือนนี้บางคนก็บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างไม่ใช่นะฮะนี่พระฤหัสเป็นเจ้าของเรือนนี้กับเรือนนี้ไฟกับน้ำเห็นไหมพอไปอยู่เรือนธาตุดินมันยังไม่ใช่เป็นคู่ที่ให้คุณกันอย่างสูงสุดนะครับไม่ใช่ให้คุณอย่างสูงสุดนะฮะ เนี่ยสองราศีเนี่ยพระพฤหัสเข้าไปอยู่เนี่ยไม่ใช่ให้คุณอย่างสูงสุดนะครับบอกก่อนนะเพราะนั้นแต่เนื่องจากว่าอยู่ตรงนี้เป็นจุลจักรอยู่ตรงนี้เป็นอุจจาวิราชมันก็มีความดีแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เต็มที่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเพราะนั้นการพยากรณ์เราต้องดูให้ดี ไม่ใช่บอกไอ้นั่นดีบอกไอ้นี่ดีพูดไปเรื่อย นะครับ <laughs> แบบนั้นนะครับความเป็นอ่าเป็นพวกโหราศาสตร์ของเรามันจะเสื่อม นะครับคนเขาจะไม่ศรัทธาเพราะว่าพูดพร่ำๆไปนะบางคนยกเมฆยกราศีอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปแต่สำหรับอาจารย์จารุเกียรตินะครับจะเป็นลักษณะวิเคราะห์แบบนี้แหละฮะนะครับถ้าใครอยากจะรู้การวิเคราะห์นี่นะครับต้องเรียนรู้ให้ดีเพราะเราต้องเรียนพวกดาวเนี่ยให้ละเอียดหมดทุกตัว นะถ้าเราเรียนไม่ละเอียดหมดทุกตัวนะครับ ขอโทษที เราจะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้ดีหรือตำแหน่งนี้เสียตำแหน่ง นะครับเราต้องรู้ให้หมดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นมหาอุด แต่ถ้าไอ้ดาวตัวนี้ไปเป็นดาวอายุนะฮะสมมติว่า อ่า อ่าพระพุทธหัสมาเป็นเป็นอายุเป็นเป็นวัยนะฮะวัยพระพุทธหัสไอ้นี่เป็นดาวอายุ หรือว่าอ่า ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย นะครับเป็นเป็นวัยวัยพระศุกร์ตัวนี้เป็นกาลากินีท่านระวังไอ้ดีไอ้ตัวนี้แหละตัวเพชฌฆาตนะนะครับไม่ใช่มันไม่ดุนะมันดุนะนะครับเขาเรียกตัวคาด ของราศี พิจิกนะครับเอาละฮะพออธิบายอย่างนี้พอจะเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูดวงไล่ดูดวงเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยลัคนาอยู่ ตัวนี้ตัวนี้เกาะ อ่าตัวนี้ลัคนาเวลาเกิดเนี่ยวางวางดวงมาแล้วอยู่ที่กรกฎ เกาะนาวาง อ่านาวาง ราศีกันเรือนนี้เป็นเรือนมิตรสหายเพื่อนฝูงพี่น้องเห็นไหมแล้วแล้วเราเราก็ดูต่อไปฮะ นี่ฮะ ชัดเจนฮะ ไอ้เจ้าของเรือนนี้ไปอยู่ในเรือน พันธุของอันนี้ ทุกวันนี้มีคดีเกี่ยวกับเรื่องไอ้เนี่ยฮะ มรดกที่ดินมรดกอะไรกันอยู่เงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูดวงเป็นปั๊บเราจะรู้หรือดวงเก่งๆหรือมีความเชี่ยวชาญหรืออ่านดวงหรือศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะฮะ ให้ท่านก็จะสามารถอ่านดวงได้เก่งแล้วว่าเนี่ยคนจะมาดูดวงกับเราอาจารย์จารุเกียรติเนี่ยไม่ค่อยไม่มีคำว่าอดนะฮะสามารถถ้ากระดานกระดานในดวงเนี่ยกระดานที่ทำไว้เนี่ยมันบอกเลยนะครับ มันมันบอกว่าจะมีคนมาดูดวงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่จริงๆครับแล้วเราก็สามารถดูให้ได้ละเอียดดูให้ได้ถูกต้องเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าดูดวงไม่ถูกก็คือการผูกดวงนี่แหละไม่ถูกนะครับต้องผูกให้ถูกต้องผูกให้ ให้ให้ให้ดีที่สุดเลยให้ให้ตรงเป๊ะเลยนะเพราะว่าดวงดาวมันเดินมันเดินถ้าเราศึกษาเรื่องเรื่องดวงดาวเราจะสังเกตมันมีองศาของมันละเอียดมากครับไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นนี่เรายังพูดถึงแบบกว้างๆนะฮะถ้าพูดถึงกันจะดูแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเราต้องไปดู มันเกาะ ฤกษ์อะไรตียางนาวางอะไร นะครับเพราะว่าไอ้ตัวพวกตียางพิษเนี่ยมันจะให้โทษแก่ดาวชุดนั้นแม้แต่การให้ฤกษ์เหมือนกันนักโหราศาสตร์บางคนชอบพูดให้ฤกษ์นะไม่ถ้าคุณไม่ได้ดูเรื่องเรื่องลูกพิษของตียางนะฮะแล้วไปให้ฤกษ์ให้ฤกษ์ระวังนะครับ <laughs> กรรมมันจะลงกับคุณเองนะครับเอาละครับวันนี้คงจะพอสมควรแล้วครับนะฮะให้ความรู้กันนะครับสวัสดีครับ